คุณอนุทิน ชาญวีรกุลนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มีนะได้ทำการสะบัดปากกาลงนาม ขยี้ปลัดกระทรวงมหาดไทย บอกว่า เฮ้ยสิ่งที่อัวให้ลื้อไปทำเนี่ยไม่ใช่ให้ลื้อไปคิดแทนอัว อัวให้ลื้อเนี่ย ไปเรียกผู้ว่ามาชี้แจงไม่ใช่ให้ลื้อไปพิจารณาปลัดมหาดไทยก็นำเรียนรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับว่าเรื่องนี้ได้ทำการพิจารณาแล้ว นะครับเห็นควรยุติเรื่องโอ้โหเท่านั้นเองอะ พี่หนูกูฉุนขาดเลยเรื่องนี้ตำหนิทั้งผู้ว่าตำหนิทั้งปลัดกระทรวงเลย คือไม่จบเลยงานนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยกับท่านผู้ว่าเชียงรายเนี่ย จะเกษียณในปีเดียวกันนะฮะก็คือเกษียณ30 กันยาเนี่ยเหลืออีกประมาณ20กว่าวันเองนะแกไม่ยอมเว้ยแกไม่เลิกเว้ยแกจี้เลยก็บอกกูให้มึงเนี่ยสั่งให้เขาชี้แจงกูมา กูไม่ได้สั่งให้มึงมาพิจารณา